โอ้ยคุณแม่ คุณแม่บอกว่าต้นไม้นี้ตกแต่งมันจะสวยเนาะ
ใช่ กำลังบอกว่าให้ตกแต่ง
เออ
ตกแต่งที่บ้านแม่น่ะแม่ซื้อมาเป็นกระถางกระถางหนึ่งแพงมาก
อืม
เขาจะแต่งข้างล่างออก
เออ
คือเราแต่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปเบิ้งเด้ออยู่เฮือนเด้อไปดูที่บ้านเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
อ๋อ ต้องให้ลุง
นั่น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 
ยังไง
ตัว
เนี่ย
นั่นนี่นี่
เบลอ
เนี่ย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันชอบ
ไวมากเลย นี่ไงโอ
เออเนี่ย
ไหนอ่ะโห้ทำไมตัวใหญ่จังอ่ะ
นี่ไงตัวใหญ่จังเลย
อ้าวแม่บอกอยู่
แม่ โอ
คุณแม่สัมผัสแล้วก็มาเลยนะ
้
โอ้โ
เออนี่ไงนี่ไง
เหลือเชื่อมากนะ
ห
FC
เออ
มาให้โชคแล้วนะคุณแม่
ตอนแรกกับแม่ลูกใบไม้ใช่ไหม
ฮะเนี่ย แม่ลูกใบไม้มาเอง
เออ ตอนนั้นไม่เห็นเลยเนาะ
เออ แล้วเขาก็มาทักแม่สังวานเลยโอ้โหตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ตัวใหญ่แม่ตกใจ
มาให้โชคแม่เลยนะเนี่ย
เออสิได้โชว์
สิได้โชคสิได้โชค
ที่สิมาโชว์ลูก
ไหนอะดาด้าไปทางไหนแล้ว
ไปทางนั้นไปทางนั้น
ตัวใหญ่
อ๋อโอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ ตอนแรกไม่เห็นคุณแม่สัมผัสแล้วก็
พอเอามือลูบอย่างนี้มาเลยเนาะ
ค่ะ
ตกใจดิ เอามือลูบแล้วก็โดดเลย จักมันอยู่ใส่
คุณแม่ซื้อลอตเตอรี่เด้อ
เอามือลูบอย่างนี้มาเลย
ไปทางนู้น
งูตัวมันเอง
นู่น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 
งูใหญ่มาก ดู FC ดูซูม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 ปุ๊ซูม
ปุ๊ใหญ่เท่ากับที่เจ้าเห็นวันนั้นไหมที่เราลำน่ะ
ไม่ไม่ไม่
ใหญ่กว่า
ใหญ่ ไม่ใช่
โอ
ใหญ่กว่า
้
ไอ
นี้บ่
งูใหญ่กว่านี้
เออ นั่นไง หัวหัวหัว
เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหมซูมซูมซูม
หัวอยู่ทางนี้หัวอยู่ทางนี้
นี่นะฮะโอ้กล้องเสือพาไปชัดที่สุดเลยเนาะ
โอ้มาให้โชคเลยมาให้โชคเลยนะเนี่ย
มันจริงนึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
นี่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  เห็นไหมปูเห็นไหม
เห็นแล้ว
นี่นี่นี่อยู่ในกล้องเสือเนี่ย
เออ ฮะ นี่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 
โอ้เขามาทักแม่สังวานโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
นี่ มาให้โชคแม่เลย เพราะว่าตอนนั้นน่ะไม่มีไม่เห็น
ไหนเราไม่เห็น
ปุ๊ไปอีกไปอีกจะได้เห็นหัวชัดๆปุ๊
แล้วก็พอรูปแล้วก็
ไหนไหนไหน
โหนั่นไง
โอ้ โห
นี่
นี่ลายเขียวเลย
เมื่อกี้เขาทักแม่สังวานอ่ะแม่สังวานเดินลูบใบไม้ ว่าทำไมไม่ตัดแต่งต้นไม้นี้มันจะได้เป็นพุ่มๆสวย
เอ อ
เฮ้ย มันเหมือนเลย
ๆแล้วมือกับลูกใบไม้ไปเจอพอดี
เออรูปใบไม้โอ้โหเจอเลย
เออ
สงสัย กำลัง อือ
นี่แม่สังวานเป็น FC คนแรกเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ที่เขามาทักขนาดนี้เนี่ย
แสดงว่าคุณแม่สังวานจะมีโชคใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาหัวมันก่อน
นี่อยู่ทางนี้
นี่หัวมันอยู่ทางนี้
มันอยู่ทางนี้แอนจะไปทางไหนล่ะ
นี่อยู่ทางนี้นะแอนโอ้โห
นี่
เอา
กล้องค่อยเห็น
ทางนู้นไม่เห็นต้องมาทางนี้
กล้องค่อยเห็นชัดมากเลยตัวใหญ่มากเลย
ไหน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 ขอขอกล้องคอยหน่อย
นี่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 มามาเลยแอนไหม
ว้าย
เห็นบ่เห็นบ่ ตัวใหญ่เด้คุณแม่สังวานจะมีโชคใหญ่เด้อนี่
โอ้
อันนี้เป็นเบื้องหลังนะพี่น้องนะ
ลอตเตอรี่สักใบเด้อ
เออเบื้องหลัง
หลังนี่รู้ช่องลุงพันธุ์ชัดกว่าหมูนะพี่
โอ้โ
เมื่อ
น้องนะ
ห
ก่อนเนี่ยไม่เมื่อก่อนน่ะกลัวงูแต่ตอนนี้เจองูแล้ววิ่ง
เออ
ป
ใส่
เออ
เพราะว่างูให้โชค
าดคือตัวใหญ่แท้พี่น้อง
แล้วอยู่นิ่งให้เราถ่ายด้วยนะเนี่ย
โอ
อื้ม
ยดู
หันหน้าไปทางองค์ปู่พร้อม
บอกเริ่มจะรำคาญสู่แล้วล่ะ อ๋อพี่น้องงูตัวใหญ่มากเลย
อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย
อยากรู้ว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้
เฮ้ย
อ่า
ท่านก็ว่าฉันให้เธอถ่ายแปดนาทีนะ
อ่า
ให้โชค
เออ ป๊าด
ลุงพันจับไปแม่
ถ้าใครเห็นคนนั้นจะมีโชค
จับเพื่อนทำไม
จับทำไมให้เพื่อนอยู่ของเพื่อนอย่างนี้แหละตามธรรมชาติ
ป๊าดตัวใหญ่เลย
อืม
จับไปไหนละปุ๊
อ่ะเดี๋ยวดูเบื้องหลังพี่น้องเรานะทุกคน
ก็จับไปปล่อยไง
ปล่อยที่ไหนเดี๋ยวเพื่อนก็กลับ
นี่นะดูฮะ
ปล่อยเข้า
มา
นี่ฮะ FC เบื้องหลังฮะ
ป่า
ไม่ได้
เฮ้ย
ดู
เดี๋ยวเพื่อนก็กลับมา
เขาไม่เข้าป่า
ดูดูป้า
ก็เห็นงูเขาวิ่งกันพวกเจ้าทำอะไรเนี่ย
อ่ะยืนฮะ
ฮะ
ยืนถ่ายครับพี่น้อง
<laughs> ตัวใหญ่มากเลย
งูมันกลัวพวกเจ้าแล้ว
<laughs> งูเริ่ม
บ่ไปเลยบ่ไปใส่เลยเนี่ย
โอ
งูเริ่ม้เริ่มชินกล้องแล้ว
คุณป้าย้ำมาทางพี่จะเห็นชัดเลยครับ
ผู้ใดก็ตาดีแท้ยังเนี่ย
แม่
เอ
มันสิโด
สังวาน
า
ดเด้อ
เฮ้ย
งูกระโดดได้เมื่อนั้นงูก็ยังกระโดด
คุณแม่สังวานบอกว่าให้ตัดแต่งนะ
มันกระโดดนะ
แล้วก็ลูบงูไปเลย
ลูกงูไปเลย
ค่ะ
แม่ลูกใบไม้เรื่องใบไม้
แล้วแต่คุณแม่ไม่ตกใจแต่แม่ดาจะตกใจร้อง เสียงลั่นเลย
อืมสวยมาก
โอ้
เป็นงูเขียว
เลยเนาะสวยมากเข้ากับสี
เคี้ยวเขากลืนไปกับใบไม้
เออ
อืม มันยังอยู่ที่เดิม
ตาเพิ่นคือสิจ้องเฮาแต่เฮาลูบจังซี่ลูบว่าถ้าตัดแต่งอย่างนี้จะสวยแต่เรากระโดดออกเลย ออกจากจังมาจากไสเนาะ
ถ้าจะหลุดต้นไม้บ่ได้เบิ่งเลยว่าเป็นงู
โอ้ บ่เห็นงู
เขียวเพื่อกัน
เนาะ
เพิ่นเพิ่นมาทักเพิ่นมาให้พร
อ้อ งูเขียวตัวมันเริ่มเทิม
มาให้พรให้สุขให้ลาภเดินทางปลอดภัยตัวเบอร์ก็ได้
ให้พร เออ
ก็ได้
เฮาบ่ได้เมื่อเฮาเฮา
คันในมือแต่ว่าก็
มากราบเพิ่น
เออมากราบ
โอ้ยตกใจจริงๆ
เพื่อเพื่อจะเป็นงูเขียวแต่จริงค่ะอยู่น้ำปูเนี่ย
คุณแม่สิได้โชคก้อนใหญ่ คุณแม่สิได้โชคก้อนใหญ่เพราะว่าคุณแม่
ได้บ่ ได้เลยได้หกหกห้า
จับ บ่
ของ
หกหกสองหกหกห้าได้หมด
ค่ะ
โชค มานี่พอมาตกใจอันนี้อีก อ้าวบ่รู้ว่ามาจากไสเลยเนาะ
ค่ะบ่เห็นด้วยเนาะ
คันบ่เห็นงูอยู่ซื่อๆงูมันแล่นผ่าน
ไหว้องค์ปู่
ผ่านอย่างนี้เลยนะ ผ่านตรงอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนแรกบ่เห็นเนาะเขาจับคุยกันอยู่
บ่เห็นสัมผัสต้นไม้ว่าให้
แล้วมาจากไหนงูน่ะมาอย่างนี้เลย ตรงเป๊ะๆเลย
อืม
อืม เออนี่แหละหนึ่ง
แม่สังวานเจอนะฮะ
ตัวผมใหญ่หนึ่งนะ
แม่เจอ
ตีของ
แม่
ถ้าเป็นหนูหนูอยู่สูงมากอ้าอ้ากับหนู
ว่าผู้ห้องผู้นั้น
โอ้ย ผู้นี่ห้องนะผู้
ผู้นั้นนั่น
ผู้สัมผัสไม่ได้ตกใจเลย
เห็นตะแล่นจังสิผู้นี้เนี่ยอ้า อ้า กล้องก็ยังบ่ได้ตั้ง
หัวกระตั้งก็นั่งไว้
ยังบ่ได้ตั้งกล้อง
นอนอยู่โซฟาสิ
มาบอก
งูอยู่สิค่ะอยู่ข้างหน้านู่นเลยหางตาหนูบอกโอ๊ยหนูไปเลยยาซีพยานออกไปออกไปของยาซี
โอ้เราบ่ย่านงู
อ่า
แต่งู
หนู
งูเขียวระวังนะ งูเขียวเนี่ยอันตรายเด้
กำลังกำลังนั่งตัดคลิปอยู่ว่า
วะ
ไก่หันหน้าหางตาเขาเนี่ยเห็นแล้วนะคะ
เขาตอด ใช่ไหมงูเขียวหางไหมนะ
ไม่เผาตาแล้วมันเปิดเลย
อันนี้ไม่ใช่หางไหม้เขียวพระอินทร์ค่ะ
เขียวพระอินทร์งาม
เขียวพระอินทร์
ค่ะเขียว
งาม
ถ้าหางไหมมันจะเป็นไง
พระอินทร์
เขียวต้องอ่อนนะก็มีนะ
อันนี้เขียวสวยๆ
ใช่ ถ้าหาง
ค่ะ
เขียวงามๆเขียวเหมือน
ไหมเนี่ยมันจะอันตรายกว่าเขียวนี้
อันนี้งามหัวก็
ใบตองอ่อนๆนะ
อันนี้งาม
งามงาม
เป็นไล่ค่ะเป็น
ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นเขียวพระอินทร์
กระแปะนะคะอยู่ก็บอกสิเขาลาบมีกระจีกับพันพันอยู่ตรงองค์ปูอยู่สุวรรณเนี่ยก็ไล่หนีเลย พอมามาอยู่นี่งูเขียวมีมิตรไล่แบบนี้เบิดค่ะ
แม่นคิดว่ามันสิมันนั่นเนาะ
นำไปสู่จอกแจ
น้องเธอกับไปเกี่ยวน้ำปูน่ะ
สงสัยจะตามมาด้วย
โอ้ยเขาไปเอามาบอกไปเนี่ย โอเค
เอาไว้นี่ละจังไหนกับเมือ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โชคให้ลาบบอ
ค่ะ
เออ
ได้โชคได้ลาภ
อันนี้ก็เบิ่งเพิ่นอยู่ดนๆเทื่อหนึงได้
ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่
เป็นแฟนคลับเบิดละได้เบิ่งให้เบิด
ค่ะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่
ดูมั่งไม่ดูมั่งเพราะว่าตอนนี้อยู่มาก
เพราะว่ามือได้สัมผัสแล้ว
เกือบแตะจังว่าแตะละเกือบแตะ อย่างนี้เลย เพิ่นก็แล่นสวนมือเฮา
ค่ะ
เนาะเออสวนมือแล่นสวน
FC มากราบไหว้ขอพรนะคะ วันนี้รู้สึกว่าคึกคักตื่นเต้นนะคะ
หอมทอง อันนี้มันแองอันนี้นะแต่ว่ารสชาติจะเป็นแบบนี้ครับ ครับ
ใกล้ขนาดนั้น
เดี๋ยวนะมันจะบินนะอย่าเดี๋ยว
ก็บินใส่ดาด้าแหละ
เดี๋ยวมันจะเหาะวิวลงมานะ
จะเหาะใส่ดาด้านั่นแหละ
อุ้ยเห็นไหมคะ FC โซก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 ให้ได้โซกให้ได้โซกอุ้ยยายายา
โชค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 
เดี๋ยวมันจะบิน เดี๋ยวมันจะบิน โอ้โห
เพิ่นบอกว่าให้เสือได้สองหมื่นวิว
มาดูทางนี้สวยมากเลย
ใช่หรือเปล่าทางนี้สวยกว่านะ
สาธุ
ทางนี้ดาด้ารู้ไหมเพิ่นหันใส่พุญานาคเลย
สาธ ค่ะ
ดาด้ามาดูฝั่งนี้ด่วนเลย
ฝั่งนี้ดิสวย
มาดูฝั่งนี้มองเห็นท่านกำลังใส่มองไปทางพญานาคนี่
โอ้โห สำหรับคลิปนี้นะคะ
เอาดาด้าฝากถ่ายหน่อย
ขอให้ได้
<laughs> ถ้าสวยจริงก็ฝากถ่ายหน่อยสิ
สวยจริงมามา
เออ สวยจริงทางนู้นสวย
สวยจริง มาดูเลยเห็นหมดเลย ไม่มีอะไรบังเลย เนี่ย มาถ่ายเลยเสือ มา มายืนมุมค่อยนี่ มายืนมุม
เนี่ยมุมนี้สวยกว่า
มายืนมุมค่อยนี่มันย้อนแสง
ใช่มุมนั้นสวยนะสวย
นี่ตรงนี้เสือเสือทางถ่ายได้ชัดมากเลยสวยด้วย
มันไม่ย้อนบ่
ไม่ย้อนไม่ย้อนไม่ย้อนเห็นเต็มเต็มด้วย
โอ้ศาลาธิดาเศรษฐีนะคะ เต็มไปด้วย FC นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ